นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่อำเภอต่างๆ เข้าตรวจคัดกรองหาสารเสพติดให้กับพนักงานในสถานประกอบกิจการ เพื่อดำเนินการจัดทำระบบการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ความรู้แก่แรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ จำนวน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอเขาชัยสน จำนวน สิบสาม คน สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอปากพยูน จำนวน ห้าสิบสาม คน สาม บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเท็ม จำกัด ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาแม่ขรี จำนวน เก้าสิบเจ็ด คน จากการตรวจไม่พบผู้ใช้สารเสพติด นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมพิธีเปิดและชมนิทรรศการ พร้อมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกู้เกียรติ วงกพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณชั้นสอง อาคารหอประชุมจังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมรับการตรวจราชการของรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ถนนชัยบุรี อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง บริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรม จำกัด โรงงานแปรรูปไก่พัทลุง และโรงพยาบาลพัทลุง บูรณาการทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่ ให้บริการด้านสุขภาพแก่แรงงาน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ตามแผนบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรับรองสังคมผู้สูงอายุ ภายใต้ชื่อ โครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพของประชากรวัยแรงงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี มีการดูแลตนเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นกำลังสำคัญที่คอยขับเคลื่อนการทำงานของประเทศ และมีการวางแผนชีวิตที่ถูกต้อง ไม่เป็นปัญหาในอนาคตเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ยังสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การรู้จักสร้างวินัยในการออม การดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นางอรอุมา กุลวานิชนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ และคณะ ณ โครงการก่อสร้างสถานีจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชน ในพื้นที่บ้านต้นไทร หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชชัยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของเดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอรอุมา กุลวานิชชัยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การชี้แจงแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ และร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาและอุปสรรค ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Zoom Meeting นางอรอุมา กุลวานิชชัยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้สิบตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมบูรณาการตรวจแรงงานป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพัทลุง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพัทลุง โดยเข้าตรวจในสถานประกอบกิจการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง บริษัทเพชรรุ่งเรืองปิโตรเลียมจำกัด ลูกจ้างจำนวน สิบสี่ คน สอง บริษัทเลตเทิลพีจำกัด ลูกจ้างจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน จากการตรวจไม่พบการบังคับใช้แรงงานผิดกฎหมาย และการกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมนางวราภรณ์ สังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติ โครงการกระเป๋าใบนี้เบทาโกรให้น้อง ณ โรงเรียนบ้านไสถั่ว สนับสนุนโดยบริษัทเบทาโกร เกษตรอุตสาหกรรม จำกัด ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นางวราภรณ์ สังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานระบบพี่เลี้ยง สำหรับข้าราชการบรรจุใหม่ ไปดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และมอบหมายให้พี่เลี้ยงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในหน่วยงาน ดำเนินการรายงานผล ดำเนินงานการจัดระบบพี่เลี้ยง รวมทั้งปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกู้เกียรติ วงกพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณศาลาจตุรมุข พระพุทธนิรโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้สิบตำรวจเอกสุวิทย์ กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และปลูกต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกู้เกียรติ วงกพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ณ บริเวณประดิษฐานรูปเหมือน พระครูถาวรชัยคุณ พระอาจารย์หมุนยสโร หมู่ที่ ห้า ตำบลพญาขัน อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกู้เกียรติ วงศ์กพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ให้บริการประชาชนเรื่องต่างๆ ดังนี้ รับคำร้องคลเจ็ดลูกจ้างจำนวน สี่ ราย กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยจากการทำงาน ให้คำปรึกษานายจ้างลูกจ้าง เรื่องการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน ห้า ราย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบสื่อประชาสัมพันธ์ให้เครือข่ายคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้สูงวัยจำนวน สอง ราย